ด้วยเอฟเฟกต์การทับซ้อนกันของค้อนเงินหนักพันการปรับแต่งพันอันนั้นยากสำหรับเขาน้อยกว่าที่เคยเป็นมามาก การเติมเต็มวันเวลามักจะผ่านไปอย่างรวดเร็วเสมอ 6 วันต่อสัปดาห์ฉันฝึกหนักนั่งสมาธิและฝึกฝนในวันหนึ่งทาง WU ลิงยุ่งมากจนแทบไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่น เมื่อ WU จังคองส่งเขาซี่ซี่และกูยูไปที่สำนักงานและบอกพวกเขาว่าการแข่งขันเลื่อนตำแหน่งนัดแรกจะเริ่มในสัปดาห์หน้า เขาตระหนักว่าเวลาผ่านไปกว่า2 เดือนแล้ว ในเวลามากกว่า2 เดือนทุกคนเปลี่ยนไปมากจุดที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้เขากับซี่ซี่และกูยูเข้าใจกันโดยปริยายภายใต้การฝึกพิเศษที่ไร้มนุษยธรรมของ WU จังคองความสัมพันธ์ยังกลมกลืนกันมาก ไม่ต้องสงสัยกูยูยังคงทรงพลังที่สุดใน3คนแม้ว่าซี่ซี่จะใช้กำลังการป้อนนมของเขาในการฝึกฝนพิเศษ อย่างไรก็ตามหลังจากผ่านไปกว่า2 เดือนพลังวิญญาณของซี่ซี่ได้มาถึงอันดับที่19แล้วและถ้าเขาเพิ่มขึ้น1ระดับเขาก็สามารถดูดซับวงแหวนวิญญาณที่2ของจิตวิญญาณอายุ100ปีของเขากลายเป็นปรมาจารย์วิญญาณขั้นสูง พลังวิญญาณของกูยูมาถึงระดับที่17แล้ว2ระดับขั้นสูงแม้ว่าทาง WU ลิงจะเป็น Bluegrass Martial Spirit แต่เขาทำงานหนักทุกวันเพื่อฝึกฝน Martial Spirit Control เมื่อรวมกับเทคนิคการทำสมาธิขั้นสูงและการชี้นำของ WU จังคองพลังวิญญาณของเขายังเพิ่มขึ้น1ระดับเป็นระดับที่12ในอัตรานี้เขาจะสามารถไปถึงระดับ 20 ได้อย่างแน่นอนก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาจากสถาบันระดับกลางทาง WU ลินตระหนักในตนเองมากและไม่ได้เปรียบเทียบกับซี่ซี่และกูยูเขาพอใจกับความก้าวหน้าของเขามาก อาจารย์คลาสที่ 4 จะส่งใครมาแข่งขันกับเราคุณรู้ข้อมูลไหมซี่ซี่ถาม WU จังคองอย่างกระตือรือร้น หอวูจางคงพูดอย่างเย็นชาคลาสเล็ก4ถ้าคุณยังคงต้องการข้อมูลเพื่อเอาชนะพวกเขาคุณยังคงคู่ควรที่จะเป็นสาวกของฉันหรือไม่ในการแข่งขันสัปดาห์หน้างานของคุณมีเพียงหนึ่งบทขยี้ ฟังนะเข้าใจไหมอัญญประกาศคู่ครับทั้งสามคนตอบรับพร้อมกันหอวู่จางกงกล่าวว่าการแข่งขันเลื่อนชั้นกำลังจะเริ่มต้นวันละเกมจอนกว่าการแข่งขันทั้งหมดจะจบลงฉันจะตั้งเป้าหมายให้คุณเล่นจนถึงเกรด4 ตี 4เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ตาของทาง WU ลิงก็เต็มไปด้วยความตกใจแม้ว่าซี่ซี่จะมั่นใจในตัวเองมากๆเขาก็ไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายหนึ่งปากเมื่อได้ยินคำว่าเกรด 4คุณต้องรู้ว่านักเรียนที่มีความสามารถบางคนอยู่ที่ระดับ2งวงในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และยังมีนักเรียนที่ระดับปรมาจารย์วิญญาณผู้ยิ่งใหญ่2งวงในปีที่ 3 พวกเขาอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีแรกเท่านั้นและพูดง่ายกว่าทำเพื่อไปถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4หอวู่จางคงพูดเบาๆ ฉันกำลังพูดถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถ้าคุณเอาชนะชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คุณจะได้รับรางวัลทั้งหมดไม่เช่นนั้นทั้งหมดจะถูกกริบเป็นค่าเล่าเรียน ซี่ซี่ขัดขืนอาจารย์มันรุนแรงเกินไป หอวู่จังกงกล่าวว่าหากรู้สึกแข็งกร้าวถอนตัวได้หอวู่หลินและกูเยโวจะเข้าร่วม โอเคฉันไม่ต้องการขวดน้ำมันใบนี้กูยูพูดเบาๆโดยใช้นิ้วของเขาเล่น คุณซี่ซี่หันกลับมาและจ้องเขมองอด้วยความโกรธ เนื่องจากความแข็งแกร่งของเขาถูกกูยูปราบปรามซี่ซี่จึงเป็นศัตรูกับเธอเสมอ กูยูเอียงศีรษะมองเขาคุณไม่มั่นใจเหรอซี่ซี่มองไปที่ทาง WU ลิงอีกครั้งและทาง WU ลิงกล่าวว่าเมื่อไรที่ครูตัดสินใจเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆทำงานให้หนักขึ้นไอ้หนู รอยยิ้มเปล่งประกายในดวงตาของ WU จังคองเขายังคงพอใจกับศิษย์ทั้ง3คนนี้มากแม้ว่าพรสวรรค์ของทาง WU ลิงจะค่อนข้างด้อยกว่าแต่พลังศักดิ์สิทธิ์ตามธรรมชาติของเขาชดเชยได้มากมายและเขาก็เต็มใจที่จะทำงานหนัก เช่นเดียวกับการปรับปรุงระดับพลังวิญญาณหนึ่งระดับแม้ว่าทาง WU ลิงจะเพิ่มจากระดับ 11 เป็นระดับ 12 เท่านั้นแต่เขาก็พยายามมากกว่าซี่ซี่แน่นอนยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่จิตวิญญาณการต่อสู้หญ้าสีฟ้าของเขากลายพันธุ์ดูเหมือนว่าจะดีมากขึ้นอยู่กับว่าจะสามารถวิวัฒนาการต่อไปได้หรือไม่หลังจากเข้าสู่วงแหวนที่2ในอนาคตหากสามารถพัฒนาต่อไปได้ก็เป็นไปได้ที่จะกลายเป็นศิลปะการต่อสู้ระดับสูง เอาละการฝึกของวันนี้เริ่มต้นขึ้นทาง WU ลิงคุณและซี่ซี่อยู่ในกลุ่มเพื่อต่อสู้กับกูยู ซี่ซี่ยิ้มและมองไปที่กูยูด้วยความภาคภูมิใจยูยูมาดูกันว่าพี่ใหญ่จะจัดการกับคุณอย่างไร กูยูมองมาที่เขาอย่างเย็นชาคุณจะจ่ายสำหรับชื่อนี้ตอนนี้ การฝึกพิเศษของวันนั้นเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งการแข่งขันส่งเสริมเป็นงานประจำปีของวิทยาลัยตงไห่เพราะเฉพาะการแข่งขันระดับชั้นและทุกวิทยาลัยที่จะเข้าร่วม ในแผนกอาวุโสมีการแข่งขันเลื่อนระดับสำหรับแผนกอาวุโสและยังมีการแข่งขันเลื่อนระดับสำหรับแผนกระดับกลางด้วย นักเรียนที่ทำได้ดีในการแข่งขันเลื่อนตำแหน่งจะถูกบันทึกและบันทึกไว้ในไฟล์มีบทบาทข้อเสนอแนะที่สำคัญมากสำหรับการเลื่อนตำแหน่งสู่สถาบันระดับสูงในอนาคต รางวัลตอบแทนก็ค่อนข้างใจกว้างเช่นกันชั้นเรียนที่มีผลการเรียนดีเยี่ยมในการแข่งขันเลื่อนตำแหน่งจะไม่เพียงแต่เปลี่ยนอันดับเท่านั้นแต่ยังได้รับรางวัลครูประจำชั้นอีกด้วย ดังนั้นหลังจากหลายปีขององค์การพัฒนาการแข่งขันเพื่อส่งเสริมได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศในวิทยาลัยตงไห่น่าเสียดายที่โดนชนชั้นล่างทุบตีและเป็นเกียรติที่สามารถเอาชนะชนชั้นสูงได้ เหตุผลในการจัดการแข่งขันเลื่อนตำแหน่งนี้เป็นเวลา3 เดือนหลังจากเริ่มปีการศึกษาคือการคัดเลือกนักเรียนแต่ละชั้นและจัดเวลาให้เพียงพอสำหรับยุทธวิธี วันนี้มีแดดจัดและท้องฟ้าไม่มีเมฆกลางสนามเด็กเล่นของกรมกลางได้จัดโต๊ะแข่งขันว่ากันว่าเป็นโต๊ะแข่งขันแต่จริงๆแล้วเป็นพื้นแผ่นขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง100 เมตรปูด้วยแผ่นโลหะสูงถึง10 เซนติเมตรหนา ตรงบริเวณส่วนใหญ่ของสนามเด็กเล่นมีเครื่องกำเนิดโล่วิญญาณพิเศษอยู่รอบโต๊ะแข่งขันเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุระหว่างการแข่งขัน วันนี้เป็นวันแรกขององค์การแข่งขันเพื่อไม่ให้กระทบการเรียนของนักเรียนการแข่งขันจะจัดขึ้นหลังเลิกเรียนในเวลานี้ระฆังปิดชั้นเรียนดังขึ้นและนักเรียนรีบออกจากอาคารเรียนแต่มีเพียงไม่กี่คนที่แห่กันไปที่โต๊ะแข่งขัน นักศึกษาชั้นปีที่ 1 รุ่น 5 กับรุ่น 4 การแข่งขันแบบนี้มีอะไรดี รุ่นพี่ถูกไล่ออกจึงมีเพียงไม่กี่ชั้นเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยเฉพาะอย่างยิ่งชั้นที่ 3 ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ทั้งหมดมาดูเกม หลังจากระฆังออกจากชั้นเรียนดังขึ้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชั้นปีที่ 1 วิ่งไปที่สนามเด็กเล่นในแนวราบและยืนอยู่ข้างหนึ่งการฝึกพิเศษเป็นเวลา 3 เดือนทำให้คลาส 5 มีรูปลักษณ์ใหม่แม้ว่าความสามารถของพวกเขาจะไม่ค่อยดีนักแต่ด้วยการฝึกฝนของ WU จังคองสมรรถภาพทางกายของพวกเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างมากอย่างแน่นอนและแม้แต่พลังวิญญาณของพวกเขาก็พัฒนาขึ้นเร็วขึ้นกว่าเดิมมากมาย นักเรียนชั้นป. 1 และป. 4 ค่อยๆเดินเข้ามาทีละคนทีละคนละสองคนและดูเหมือนจะไม่สนใจเกมนี้มากนัก ครูเตี้ยและอ้วนคนหนึ่งเดินไปหา WU จังคองและพูดด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่าคุณหอวู่นักเรียนที่คุณสอนเก่งมาก ดูคิวสิฉันทำไม่ได้แล้วเด็กๆในชั้นเรียนที่ 4 ของเราชินกับการโวยวายการเลื่อนชั้นของวันนี้คุณต้องมีเมตตาแม้ว่าเราจะไม่สามารถก้าวไปสู่คลาสที่ 3 ได้แต่คุณต้องช่วยเรารักษาคลาสที่ 4 ไว้จริงๆ WU จังคองเหลือบมองเขาแล้วมองไปข้างหน้าและถือว่าเขาเป็นอากาศโดยตรง ก้องฮั่นเหมือนอาจารย์ใหญ่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เกือบทำจมูกเบี้ยวด้วยความโกรธผู้ชายคนนี้ไม่หยิ่งผยอง ใช่คุณแข็งแกร่งมากแต่ถึงคลาสขยะที่คุณสอนคุณจะแข็งแกร่งได้อย่างไรจะแรงไปไหน ดูเหมือนนะว่าอาจารย์หอวู่จะมั่นใจมากแล้วเจอกันที่สนามหยินหยางทิ้งคำพูดเหล่านี้อย่างโกรธเคืองและคองฮันเวนก็เดินไปที่ชั้นเรียนของเขา ริมฝีปากของ WU จังคองกระตุกและทาง WU ลินที่ยืนอยู่ข้างเขาตระหนักได้อย่างชัดเจนว่าอาจารย์ WU ดูเหมือนจะพูดคำหยาบ ในเวลานี้คณบดีฝ่ายการศึกษาลองเฮนจีเอ็กเชอร์ก้าวเข้าสู่เวทีการแข่งขัน การแข่งขันเลื่อนขั้นเริ่มต้นวันนี้ชั้นที่ 5 ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จะท้าทายชั้นที่ 4 ของชั้นที่ 1 อาจารย์หอวู่จางคงคุณแน่ใจหรือไม่ว่าจะมีผู้เข้าร่วมชั้นเรียนของคุณกี่คน การแข่งขันระดับล่างโดยทั่วไปไม่เป็นที่นิยมมากนักในฐานะผู้ตัดสินลองเฮนจีเอ็กเชอร์สนใจเฉพาะสิทธิประเภทใดที่ WU จังคองสอนใน 3 เดือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งล่าสุดที่เขาจงใจยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเป็นการส่วนตัว WU จังคองพยักหน้ามี3คนในชั้นเรียนของเราแข่งขันกัน ลองเฮนจีเอ็กเชอร์หันไปหาอาจารย์ใหญ่ของชั้นเรียนที่4คองฮันเวนมีคน3คนในชั้นเรียนที่5ที่เข้าร่วมเอ็มเออร์ คองฉันจะให้เวลาคุณ5นาทีในการจัดสรรเวลาสำหรับนักเรียนที่เข้าร่วม คองฮันเวนเปลี่ยนใบหน้าที่ยิ้มแย้มต่อหน้า WU จังคองและพูดอย่างดูถูกมันเหมือนกันสำหรับเราที่จะเล่นกับชั้นที่5มันเหมือนกันสำหรับเราในชั้นที่4เจียลองลินซุนหยวนมอสคุณ3คนอยู่ที่นี่จำไว้ว่าคุณเป็นตัวแทนของมันเป็นความรุ่งโรจน์ของคลาสที่4ของเราเราต้องแสดงโมเมนตัมของคลาสที่4 WU จังคองเพิ่งโบกมือและทาง WU ลินซีซี่และกูยูก็ก้าวขึ้นไปบนเวที ลองเฮนจีเอ็กเชอร์เหลือบมอง WU จังคองแปลกๆเล็กน้อยโดยทั่วไปเนื่องจากความแข็งแกร่งโดยรวมที่น่าสงสารของคลาสที่5เมื่อพวกเขาท้าทายขึ้นไปพวกเขาจะส่งคนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้เลือก2ที่ดีที่สุดเพื่อแข่งขันแต่ WU จังคองได้ส่งผู้เล่น3คนมาเล่นเป็นไปได้ไหมว่าความแข็งแกร่งโดยรวมของคลาสที่5ทำให้เขาแข็งแกร่งมากแล้ว ในบรรดานักเรียน3คนในชั้นที่4ของชั้นประถมศึกษาปีแรกเจียลองเป็นผู้นำเจียหลงไม่สูงและเตี้ยแต่เขาดูแข็งแกร่งมาก ลินซุนหยวนเป็นชายหนุ่มร่างผอมมอสมีรูปร่างปานกลางและดูกระตือรือร้นที่จะลอง ทาง WU ลินยืนอยู่ตรงกลาง3คนของเขาเองและใช่แล้วมันคือเขาการยืนในตำแหน่งนี้หมายถึงการเป็นผู้นำ เตรียมตัวระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายคือ50เมตรและหลงหีงอซูยกมือขวาขึ้นสูง เกมแรกขอองค์การแข่งขันเลื่อนชั้นปีการศึกษาใหม่ชั้นที่4ของชั้น1กับชั้นที่5ของชั้นแรกเริ่มได้ หลังจากเสียงโห่ร้องดังของลองเฮนจีเอ็กเชอร์นักเรียน3คนในชั้นเรียนที่4ของชั้นประถมศึกษาปีแรกได้ปลดปล่อยวิญญาณของพวกเขาเกือบจะพร้อมกัน วงแหวนวิญญาณสีขาว3วงลุกขึ้นภายใต้เท้าของพวกเขาและเจียลองซึ่งยืนอยู่ข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าร่างกายของเขาพองขึ้นเล็กน้อยและเขาเปล่งเสียงคำรามต่ำดวงตาสีน้ำตาลของเขาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและแขนของเขาเป็นแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัดไม่กี่จุดก้าวไปข้างหน้าอย่างยิ่งใหญ่ ลินซุนหยวนบ่นอะไรบางอย่างและมีไม้เท้าเรียวอยู่ในมือของเขารัศมีที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาเป็นประกายและแสงสีแดงยิงจากด้านบนของไม้เท้าและตกลงบนกาเรน มีเลือดไหลในดวงตาสีเหลืองของเจลองและร่างกายของเขาก็พองตัวขึ้นอีกครั้งและด้วยรัศมีที่กดขี่เขารีบไปที่ทาง WU ลิน ตะไคร่น้ำที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งส่องประกายและซ่อนตัวอยู่หลังกาเรน จากการกระทำที่ฉับไวและเฉียบขาดจะเห็นได้ว่าพวกเขาได้รับการฝึกฝนมาเป็นเวลานานและพวกเขาไม่ได้ถูกสุ่มเลือกตามที่ครูใหญ่คองฮันเวนกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ เจียลองเป็นปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ประเภทโจมตีที่แข็งแกร่ง จิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาควรเป็นประเภทหมาป่า และมอดเป็นปรมาจารย์วิญญาณการต่อสู้ประเภทโจมตีที่ว่องไว และเขาไม่สามารถมองเห็นได้ว่าจิตวิญญาณการต่อสู้คืออะไร และหลินซุนหยวนนั้นเป็นปรมาจารย์วิญญาณการต่อสู้ประเภทเสริม และความสามารถวิญญาณประเภทแรกคือประเภทการบูสต์ 1การโจมตีที่รุนแรง 1การโจมตีที่คล่องตัวและ1 booster ผู้เชี่ยวชาญวิญญาณทั้ง3ประเภทนี้ทำงานร่วมกันได้ดี ในทางกลับกันในชั้นเรียนที่ 5 ทาง W ลิงและทั้ง3ไม่ปล่อยวงแหวนวิญญาณในทันที แต่พุ่งเข้าหากันในเวลาเดียวกันซี่ซี่เกือบจะหลบและเขาก็อยู่ใกล้กับคู่ต่อสู้ที่รีบไปที่ด้านหน้าของเจลองแต่เขาไม่ได้ทำอะไรกับเจลองเขาสะบัดไปด้านข้างหันไปด้านข้างและรีบตรงไปที่ลินซุนหยวนข้างหลังเขา มอด การอนตะโกนมอดซึ่งซ่อนอยู่ข้างหลังเขาไล่ตามซี่ซี่ทันที เมื่อ Spirit Master ประเภทโจมตีที่ว่องไวอยู่ใกล้กับ Spirit Master ประเภทการสนับสนุนแล้วประเภท support จะถูกฆ่าในทันที สำหรับอีกสองคนการเรนมั่นใจว่าพวกเขาสามารถหยุดมันได้ น่าเสียดายที่ความมั่นใจของเขาอยู่ได้ไม่นาน แม้ว่ารูปร่างของเจียลองจะพองตัวขึ้นมากด้วยพรจากจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขา แต่เขาก็ยังเตี้ยกว่าทาง W ลิงมากระยะห่างระหว่างทั้งสองฝ่ายใกล้เข้ามาทุกที และเจียหลงก็แอบแปลกใจทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไม่ปล่อยศิลปะการต่อสู้ของเขาเลย ในขณะนี้เขาเห็นกำปั้นของทาง W ลิง หมัดของทาง W ลิงนั้นไม่โอ้อวดไม่มีทักษะด้านวิญญาณไม่มีแม้แต่ความผันผวนของพลังวิญญาณ ในฐานะปรมาจารย์จิตวิญญาณการต่อสู้ประเภทจู่โจมเจียลองก็มั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองเช่นกัน เขาจับมือขวาพยายามจับหมัดของทาง W ลิน ข้างหลังถังหอวู่หลิงมีร่างหนึ่งแอร์วบขึ้นมาเบาๆและเจียหลงเพียงรู้สึกว่าเท้าของเขาลื่นและเขาเกือบจะล้มลง กรงเล็บที่เขาจับได้เบี่ยงเบนไปจากทิศทางในทันใด และหมัดของทาง W ลินก็กระแทกเข้าที่หน้าอกของเขาโดยตรง โจฉางซี่ที่กำลังดูการต่อสู้จากผู้ชมปิดตาและมองเจลองรับหมัดซึ่งทำให้เขานึกถึงครั้งแรกที่เขาเห็นทาง W ลิงเมื่อเขาถูกต่อยออกไปนอกหน้าต่าง ปัง ร่างของทาง W ลิงถูกกระแทกโดยตรงด้วยหมัดของทาง W ลิง7หรือ8 เมตร เถาวัลย์สีน้ำเงินเพิ่งจะล่าช้า อย่างไรก็ตามในวินาทีต่อมามันก็หายไป เพราะการต่อสู้ของอีกฝ่ายก็จบลงเช่นกัน หลังจากที่ซี่ซี่ข้ามเจลองก้าวของเขาก็เร่งขึ้นทันทีแม้ว่ามอดจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณสงครามประเภทโจมตีที่ว่องไว แต่เห็นได้ชัดว่าความเร็วของเขาไม่อยู่ในระดับเดียวกับเขา เมื่อกริชมังกรแสงในมือของซี่ซี่กระแทกที่หัวของลินซุนหยวนลินซุนหยวนก็ถูกลองเฮนจีเอ็กเชอร์ปกครอง จากนั้นซี่ซี่ก็หันกลับมาหามอส จิตวิญญาณของมอดเป็นดาบสั้นคล้ายกับดาบมังกรแสงของซี่ซี่และพลังวิญญาณของเขามีเพียงแค่ระดับที่ 13 เท่านั้น เป็นการต่อสู้ที่ไม่ต้องระแวง อาวุธของทั้งสองฝ่ายยังชนกันเพียงครั้งเดียวซี่ซี่เดินไปข้างหลังมอดและกริดมังกรแสงก็ถูกวางลงบนคอของเขาโดยตรง และในเวลานี้เองที่นักเรียน3คนที่เข้าร่วมในชั้นเรียนที่5ของชั้นประถมศึกษาปีที่1ทุกคนได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของพวกเขา ขาวเหลืองเหลืองแหวนวิญญาณ10ปี1วง200ปีวิญญาณแหวนคองฮันเวนมองฉากนี้อย่างทื่อๆตั้งแต่ต้นจนจบเกม10วินาทีจะมี10วินาทีไหม เขาต้องการถามลองเฮนจีเอ็กเชอร์บนเวทีจริงๆว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับชั้นเรียนที่5ของชั้นประถมศึกษาปีที่1ไม่ใช่ชั้น1ของชั้นประถมศึกษาปีที่1หรือไม่ ซี่ซี่ทำหน้าบึ้งและกลับไปที่ทาง WU ลินด้วยท่าทางที่ยังไม่เสร็จและให้ไฮไฟแก่เขา จนกระทั่งตอนนี้เสียงเชียร์ก็ดังขึ้นจากชั้นประถมศึกษาปีที่5ของชั้นประถมศึกษาปีที่1โอ้ไม่ตอนนี้พวกเขาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4ของชั้นประถมศึกษาปีที่1แล้ว ชั้น5ของชั้นประถมศึกษาปีที่1ชนะก่อนที่เกมเลื่อนชั้นจะสิ้นสุดคุณยังอยู่ในชั้น5อยู่ในขณะนี้หลังจากเกมเลื่อนชั้นแรกจบลงลำดับจะถูกจัดเรียงใหม่พรุ่งนี้คุณจะท้าทายชั้น3ของชั้นแรกต่อไประดับ คือเกมที่ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการบทขยี้เพราะไม่มีกระบวนการบทเลยทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายและสบายสบายทาง WU ลินและกูยูไม่ได้ใช้พลังแห่งจิตวิญญาณการต่อสู้มากนักและพวกเขาก็ได้รับชัยชนะเหนือศัตรูแล้ว เช่นเดียวกับที่ WU จังคองเคยพูดกับทาง WU ลินปรมาจารย์วิญญาณในวัยของพวกเขาพลังอันบริสุทธิ์ของทาง WU ลินสามารถเอาชนะผู้คนจำนวนมากได้ หอวู่จังกงไม่ได้มองครูใหญ่ระดับ4คงฮันเหวินในระยะไกลเขาเงยหน้าขึ้นอย่างเย็นชาโรงเรียน ซี่ซี่และทาง WU ลิงยืนเคียงข้างกันจู่ๆฉันก็รู้สึกว่าวันแข่งขันเลื่อนตำแหน่งมีความสุขมากและไม่จำเป็นต้องฝึกพิเศษตอนกลางคืน เพื่อรักษาสมรรถภาพทางกายและสภาพร่างกายไม่จำเป็นต้องมีการฝึกซ้อมพิเศษในระหว่างการแข่งขันซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้ซี่ซี่ถอนหายใจ หลงหีงอสู้ก็เดินลงจากเวทีในเวลานี้มองทั้งสามคนด้วยความประหลาดใจซี่ซี่ได้รับการจัดเตรียมโดยเขาให้เข้าสู่ชั้นที่5ของชั้นประถมศึกษาปีที่1โดยใช้ประโยชน์จากการต่อสู้ด้วยพรสวรรค์ของซี่ซี่ไม่ต้องสงสัยเลยเกี่ยวกับการเข้าสู่ชั้นหนึ่งแต่ครอบครัวของเขาพบลองเฮนจีเอ็กเชอร์และกล่าวว่าพวกเขาหวังว่าจะให้การฝึกอบรมที่ดีขึ้นแก่เขาดังนั้นเขาจึงได้รับมอบหมายให้เรียนในชั้นเรียนที่5ในเวลานั้นลองเฮนจีเอ็กเชอร์มีความคิดหลายอย่างในฐานะที่เป็นชั้นเรียนที่เลวร้ายที่สุดในชั้นเรียนที่5แรงกดดันในสถาบันการศึกษานั้นยิ่งใหญ่กว่าชั้นเรียนอื่นๆและ WU จังคองก็ถูกย้ายไปยังชั้นเรียนที่5ของชั้นประถมศึกษาปีที่1แม้ว่าแทบไม่มีใครชอบชายที่เย็นชาและเย่อหยิ่งคนนี้ในโรงเรียนใดพระเจ้าแต่เขาต้องยอมรับว่าความสามารถในการสอนและความสามารถของเขาเองนั้นทรงพลัง ก้าวไปอีกขั้นโดยที่ซี่ซี่เป็นอัจฉริยะในชั้นเรียน 5 การแข่งขันเพื่อเลื่อนตำแหน่งจะสร้างแรงกดดันให้กับชั้นเรียนปีแรกอื่นๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมแรงจูงใจในการสอนและการเรียนรู้ในปีแรกทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่ซี่ซี่ซึ่งเป็นอัจฉริยะเข้าสู่ชั้นเรียนที่ 5แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งขององค์การแข่งขันของคลาสที่ 5 นั้นเกินประมาณการเดิมของเขาเขารู้สึกสงสัยเล็กน้อยว่าทำไม WU จังคองจึงส่งทาง WU ลินไปเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อเลื่อนตำแหน่งเขาจำได้ชัดเจนมากจิตวิญญาณของเด็กคนนี้คือหญ้าสีเงินสีฟ้า สำหรับผู้หญิงคนนั้นหอวู่ชางกงค่อนข้างจะยอมรับความผิดพลาดของเธอเองและถูกดึงดูดเข้าสู่ชั้นเรียนแม้ว่าฉันจะไม่เห็นเธอแสดงความแข็งแกร่งของเธอในวันนี้แต่การมีแหวนแห่งจิตวิญญาณเป็นเวลาครึ่งปีเป็นเครื่องบ่งชี้ที่ชัดเจนมากของปัญหา แมตช์นี้ของทีมที่เข้าร่วม 5 คลาสเกรงว่ามันจะฟาดฟันฟ้า แม้แต่ชั้นปีหนึ่งก็ยังไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ง่ายๆในการแข่งขันเลื่อนชั้นถ้าชั้นมาหลังชนะติดต่อกันก็ไม่ดีสำหรับนายที่รับหน้าที่คัดเลือกนักเรียนนี่พิสูจน์ให้เห็นว่าการแจกนั้นไม่ยุติธรรมตอนรับสมัครตอนนี้เขามีความเสียใจอยู่บ้างทำไมเขาถึงยอมให้ WU จังคองยอมให้กูยูเข้าร่วมชั้นเรียนที่ 5 ออกไปเล่นข้างนอกกันดีไหมซี่ซี่กระซิบที่หูของทาง WU ลิน ทั้งหอวู่หลินส่ายหัวอย่าไปโรงอาหารกำลังจะเริ่มอาหารเย็นแล้ว ซี่ซี่พูดไม่ออกคุณรู้ว่าจะกินอะไร ทั้งหอวู่หลินพูดอย่างโกรธเคืองถ้าฉันไม่กินฉันจะหิว ซี่ซี่กล่าวว่าเอาละออกไปกับฉันฉันจะชวนคุณไปทานอาหารเย็นกันไหมฉันหายใจไม่ออกตายในสถานศึกษาทุกวันนี้ การจัดการของดงไห่คอลเลจนั้นไม่เข้มงวดเป็นพิเศษดงไห่ซิตี้เป็นเมืองที่มั่งคั่งและมีความปลอดภัยสูง ตกลงทาง WU ลินตกลงทันทีเมื่อได้ยินว่าเขาต้องการเลี้ยงแขกเพื่อทานอาหารเย็นอันที่จริงเขาต้องการที่จะทำงานตีเหล็กให้สำเร็จที่เขาได้รับในช่วงพักประจำสัปดาห์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ภารกิจการตีครึ่งรูประดับที่2ทำให้เขามีรายได้ 10,000 ถึง 30,000 เหรียญสหพันธรัฐในแต่ละครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเขายังประหยัดเงินได้ 100,000 เหรียญสหพันธ์ซึ่งเป็นเงินจำนวนมหาศาลสำหรับเขาด้วยความเร็วนี้เขามั่นใจว่าเขาจะประหยัดเงินได้มากพอสำหรับวิญญาณอายุ100 ปีเมื่อเขาอยู่ในสังเวียนที่2วิญญาณอายุ100 ปีสามารถให้ทักษะวิญญาณได้2ทักษะกล่าวคือสามารถติดแหวนวิญญาณ2วงได้นี่เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเขา ฉันจะไปด้วยกูยูไม่รู้ว่าเทอามาอยู่เคียงข้างพวกเขาเมื่อใด ซี่ซี่พูดด้วยท่าทางรังเกียจอย่าเล่นกับผู้หญิงกูยูพ่นลมอย่างเย็นชาและมองไปที่ทาง WU ลินคุณจะไปกับเขาหรือไปกับฉัน ซี่ซี่พูดอย่างภาคภูมิใจว่าคุณจำเป็นต้องพูดอย่างนั้นหรือเราเป็นรูมเมทและเพื่อนกันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ กูยูพยักหน้าทันใดนั้นก็หันศีรษะและตะโกนไปทางที่ WU จังคองไปทางซ้ายอาจารย์ WU ฉันไม่คิดว่าความร่วมมือของเราดีพอเราควรดำเนินการฝึกพิเศษต่อไป เฮ้ซี่ซี่เดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วยกมือขึ้นเพื่อปิดปากของเธอร่างของกูยูส่องแสงสีเงินขยับไปด้านข้าง2 เมตรและไปถึงด้านข้างของทาง WU ลินเยาะเย้ยอยากต่อสู้ไหม ซี่ซี่พูดด้วยใบหน้าหงุดหงิดเอาล่ะถ้าคุณอยากจะตามไปด้วยไปด้วยกันเลย สำหรับกูยูเขาไม่มีอารมณ์เลยจริงๆและความแข็งแกร่งของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าเขาเพียงเพื่อสิ่งนี้กูยูจะกินเขาจนตาย หลังจากฝึกฝนร่วมกันมานานในสถานการณ์ตัวต่อตัวเขาไม่เคยชนะกูยูเลยและเขาและทาง WU ลินสามารถชนะได้เป็นครั้งคราว น่าแปลกที่กูยูมักตั้งเป้าไปที่เขาแต่เธอมีอารมณ์ที่ดีกับทาง WU ลินดังนั้นพวกเขาทั้งสามจึงมีความสัมพันธ์ที่แปลกมากซี่ซี่และกูยูมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทาง WU ลินแต่พวกเขาไม่ชอบกันนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทาง WU ลินกลายเป็นแม่ทัพหลักของคลาสที่ 5 ในที่สุดเฉพาะเมื่อเขาปรับมันตรงกลางเท่านั้นที่จะสามารถนำพลังการต่อสู้ของทั้งสามมาเล่นได้เต็มที่ ทั้งสามเปลี่ยนเสื้อผ้าและเดินออกจากสถานศึกษาเราจะไปไหนกัน ถังหอวู่หลิงถามซี่ซี่ที่แนะนำให้ออกมาเล่น ซี่ซี่กล่าวว่าไปกินข้าวกันก่อนเถอะคุณชอบไหมฉันรู้ว่ามีถนนของว่างไปกินกันเถอะ ถังหอวู่หลิงกล่าวว่าคุณแน่ใจหรือว่ามันเป็นขนมของคุณ ซี่ซี่พูดอย่างโกรธเคืองมันเป็นแค่ขนมฉันจะซื้อนายน้อยคนนี้ไม่ได้เหรอ กูยูมันมีกลิ่นเหมือนทองแดงขณะที่เธอพูดเธอจงใจเดินไปอีกด้านหนึ่งของทาง WU ลิน ซี่ซี่โกรธมากถ้าคุณมีความสามารถอยากกินมัน กูยูกล่าวอย่างภาคภูมิใจฉันไม่ได้ตั้งใจจะกินคุณทาง WU ลินผู้ชายควรมีท่าทางเป็นสุภาพบุรุษโปรดเชิญฉันกิน ทางหอวู่หลิงตบหน้าผากของเขาฉันพูดว่าคุณสองคนหยุดชี้ไปที่เมมังได้แล้วเราออกมาพักผ่อนกันไหม กูยูเงยหน้าขึ้นและมองเขาอย่างจริงจังแล้วทำไมคุณไม่เชิญฉัน ฉันถามทางหอวู่หลิงจะพูดอะไรได้อีก จากนั้นกูยูได้มองซี่ซี่อย่างภาคภูมิใจไม่ต้องกังวลขี้เหนียวฉันจะไม่กินสิ่งที่คุณขอและนำทุกอย่างที่คุณขอเอามาเธอตบฝ่ามือต่อหน้าจมูกด้วยดูหมิ่นดูถูก ซี่ซี่สูดหายใจเข้าลึกๆสัก 2-3 ครั้งไม่ว่าเขาจะต่อสู้หรือต่อสู้เขาไม่คู่ควรนี่เป็นเหตุผลที่เขาไม่เต็มใจที่จะนำกูยูออกไปกับเขา ถนนของกินเล่นไม่ได้อยู่ใกล้กับวิทยาลัยตงไห่มากนักและทั้งสามคนก็เดินต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงเพื่อไปที่นั่น สองข้างทางของถนนที่ไม่กว้างขวางจนเกินไปมีร้านค้ามากมายพออามาถึงถนนทั้งสามคนก็ได้กลิ่นต่างๆที่ลอยออกมาจากถนนขนมซึ่งทำให้นิ้วชี้ขยับ ไปกินกันก่อนเถอะเนื้อยัดไส้กรอบมากกับข้าวขาวที่อร่อยที่สุดในฐานะเจ้าของเมืองตงไห่ซี่ซี่ริเริ่ม